โทษซะสิโทษฝ่ายเอ้ย
คนเฮ็ดอาหารบ่สะอาดซื่อๆดอก
อุ้ยขาวจุนพูนหมอนั่น
ผู้เฮ็ดน่ะมันขาวอยู่
ฮะ
ทั้งสูบยาทั้งเฮ็ด
โอ้ที่
ฉี่ยาเฮียใส่น้ำอยู่ในกินมันเสียท้องเข้าใจบ่
แมนแมน
ท้องยังอยู่ดิล่ะเนี่ย
เอามันคนละเสีย
เสียแบบไหน
เสียภายในคนบ่ระวังการอยู่การกินกินสุรุ่ยสุไล
โอ
อืม
ของดิบข้องได้อย่าไปหากิน
ว่าสวดลวดที่
แมน
ทาง
ทว่าต่อ
อืม
ที่ดีอย่าพากันไปหากินก้อยปูก้อยปลามันเป็นพยาธิใบไม้ตับทำให้อายุสั้น
นั่น
เออ
มาลนลงซอยกัน
อืม แมนไอ้แมน
คอยว่าน้ำพวกเจ้าซื้อๆดอกเลี้ยงลาบเลี้ยงก้อยมุกข่อยบ่กินแต่เราก็บ่กินแต่ยาข่อยก็บ่สูบก็ว่าสั่นกับสุขภาพบ่แข็งแรง
โอ้เจ้ากินแต่สุกๆบ่ไอ้
เฮ้ยแต่แต่ตำหุ่งตำแล้วแล้วข่อยมาหมกตะกอนจังกินได้เลย หัวขวนนี่คันเว้าสู้ฟัง
บกกับมักงู
มันมาเป็นหัวขวนเพิ่นอนามัยหลายเป็นโรงพยาบาลยางเป็นเลย
พ่อเฒ่าข่อยแล้วบอกข่อยเสื้อผู้เฒ่า
บอก
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกเพิ่นสอนจะไปหากินดิบกินได้เด้อลูกเอ้ยอายุมันปันยืนตัวเพิ่นว่า
พ่อเฒ่าเจ้าบอก
อืม
เอาพ่อเฒ่าเจ้ามาดีแท้พี่
ดีดีล่ะ
บัดพ่อเฒ่าข่อยไม่เป็นตาตีปากดีแท้
เว้ยกูจะไปเว้าจังซั่นบาปบาปได้หมอนี่บาปได้เว้า
ไม่ยัง โอ้ยให้มันขี้เกียจสูบยามาพุ่นบาปมัน
ไป
ย้อนเจ้าตะเฒ่าตาถั่ว
เนี่ย
ย่อให้น้องให้นุ่งไปเป็นลูกเขยพ่อเฒ่าสู้ลูกสาวลาหน้าหลายตัวน้องหน้าเดียวเดียวกับหน้าพี่ไปเป็นหมู่อ้ายแน่พุ่นว่า
หน้าหลายอีหลีตัวล่ะ
มันหลายอยู่หน้าลูกสาวก็ดีพ่อเสาพ่อเฒ่านั่นที่หลัง
ยัง
ตื่นเช้ามาหนาอยู่คือหนาหมูนี่แม่
เอาบ่แม่นเราเจ็บท้องเด้อ
มันจะเก็บตายมันซุมือแท้เดี๋ยวนี้
เอา
จมเศร้าจมแรงเฮ็ดปานไหนกับว่าเฮาบ่เฮ็ดตื่นสวยกับว่าเฮาตื่นเช้าได้หาแนวจมอ่ะ
ว่า ตัวตื่นเด็กปานใดสั่น
สี่โมงเช้าพู้นแล้ว
ปาดที่โท
เป็นลูกเขยคนคือบ่ลูกแต่เด็ก
มันบ่หูเมื่อไม่เอา
บ่หูเมื่อคือบ่ซื้อได้กาปลุกมาตั้งปลุกแน่
เขาสื่อไม่ตัวละ
ตั้งอยู่บ่ล่ะ
ตั้ง
ปลุกอยู่บ่ล่ะ
บุก
ปลุกแล้วลุกอยู่บ่ล่ะ
ลุก
ลุกไปหน้าบ่
ไว้ลุกปิดไว้นอนต่ออีกตัว บ่เหยียบเปๆตีลงล่างอะบุญหัวแล้วเด้อนี่
มึงว่าเป็นจะสร้างแต่ปอดมึงเอ้ย
เป็นหยัง
มันอายฮอดผู้เฮาออกมาฝากคนนี้เนาะ
ก็พูดแล้ว
ไอ้
เป็นเคยคนแทนที่ติตื่นเด็กลูกเศร้านอนแข่งกับพ่อเฒ่าคนนี่แหม่
มันเป็นหยัง
ซ้ำมันน้ำไปจาตีปากที่ว่ามันเป็นบาป
โอ้ยมันบ่บาปบ่เป็นพ่อข่อยอ่ะ
ไว้ พ่อเมียก็คือพ่อเฮาต้องให้เกียรติเคารพเพิ่น
อืม
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าทำคุณมาก่อนเลี้ยงลูกหลานได้ใหญ่ย้อนเสมอหน้าพำตา
แมน
คันเพิ่นเลี้ยงเฮาใหญ่แล้วเฮาต้องเลี้ยงเพิ่นแทนคุณอุดหนุนการงานเปลี่ยนมือแทนท่าน
แมน
ดำรงไว้วงตระกูลพ่อแม่ประพฤติดีที่แท้คงสิได้สืบมูลหนึ่งตัวเพิ่นว่า
ถูกต้อง
สิบ่ค่อยแต่หน้ามูลนำเขาเจ้า บ่ตื่นดึกลูกเสาให้เขาสิปั่นให้
อืม
หาเฮ็ดตัวเทียบตัวเด่นทำความดีไปโลดตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้อย่าไปถือสมถือสาผู้เฒ่าฟังแต่ว่าผู้เฒ่าใจเบาเครียดง่าย
เออ
ใจดีเท่าบักไฟใจให้เท่าบักตูม
แมนแล้วไอ้
ขนาดเว้าถือคอขอกินบ่ทีดอก
แม่นบ่
เดี๋ยวนี้
เออ
แต่เท่านี้ก็เป็นแต่สร้างอีหลีแล้ววะ
นั่น ว่ามันข่อยเว้าโพดให้เดี๋ยวนี้
มาคือหาจังสันไอ้
พ่อจ้อยจ้อยห่อเขาแปรแปร
เออ
แม่นลูกเคยเฮ็ดสิตายเขาว่าโทลูกไส้นอนเบิง
โอ
เห็น้เงินหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้าเห็นเขาอยากได้หลายปีกายพิษกันครับข่อยแม่
ที่ เป็นอย่างไร
ตักน้ำหน้าข่อยเว้ย
เจ้าคือหู
ยืนคุยกันอยู่บัดสิย่างนี้จะได้ดำออกจกทางกันแท้ข่อย ยังละพ่อใหญ่เนี่ยกูจิลักน้ำหน้ามึงละวันนี้โอ้ตรงๆเลยเลยเลยนี่ ข่อยก็จะอายแล้วว่าสันตายอาศัยไฟเพิ่งหมดได้ตัวพ่อใหญ่นี่วะ
อืม
เฮ็ดแบบนี้มันบ่พอใจเว้ยความเห็นเหน็บติงกันโพดวะ
เออ
น้ำหอดเถียงหมดเลยล่ะ
พูดแล้ว
เออ
คุยกันกับพ่อใหญ่นี่มารู้เรื่องกันนะเลี้ยวขึ้นเทิงเถียงบังลั่นข่อยวันเสียไปเท่าห้านี่รักบังลั่นข่อยไปเต็มเถียงหน้าเราอยู่เนี่ย
เจ้าคือจื้อได้ว่าของเจ้าของเดี๋ยวนี้
ข่อยเขียนซื้อข่อยไว้ตัวเอาตะปูขีด
เขียนอะไร
อักษรย่อนอหนูตัวเดียวก็หมายถึงซื้อข่อย
โอ้ยแจ๋วเลย
ด่าข่อย
ด้านไหน
ว่าข่อยเป็นเถียงเจ้าเอาของ
อืม
เป็นลูกเขยคนมึงอย่ามาเถียงเจ้าเอาของเด้อว่าซั่นว่าคันว่าบังลั่นมึงมันสามารถสิมาอยู่เถียงหน้ากูพะนะ
เออ
เอามันบ่แม่นเถียงได้ไงก็นี่เด้ซื้อหลานน้อนองนี่เด้เขาว่าซั่น
เออ
บ่ปกติมีแต่น้อนองหรือน้อสู้ก็สิบ่มีตัวนี่
โอ้ยอย่าสมีนอสู้ต่อภาษาบ้านใดเนี่ยเฮ้ย
จนข่อยอยากอายเอาบังลั่นเจ้าของขึ้นเนี่ย
เออ
เออลั่นเอ้ยอยู่กับสู้ซะไปว่า ไปเฮ็ดเอาไม้ก็ได้ดอกกอไผ่บืดบ่อยากก็ว่าซั่นดอก
เออ
เว้าน้ำบังลั่นปัดเว้าน้ำข้นบัด
เออเอาเอาวังสิลงเฮ็ดนานแหม
เป็น
เป็นหยัง
มีการเลี้ยงแต่แหกมันบ่
ยังอีกไง เออ
กะยานแต่ข่อยไปเลี้ยงก่อนเพราะว่าหน้าแดนเดียวกันเพิ่นไปตั้งแต่ดึกๆพุ่นได้เสียมไปปั๊บซักไว้กันแท้ผ้าหวานผ้าข้าวเดียวเด้ใส่เสื้อผ้ามามันไขว่างใส่ไปตองมัน
เออ เออ เออเออ
เอิ้นแม่ตอนนี้เจ้าที่ผู้ฐานเจ้าให้เจ้าหน้าปีนี้ขอเลี้ยงขอเกียร์ก่อนก่อนสิลงเฮ็ดให้หน้า
เออ
ขอให้ฟ้าฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลตกไก่ตกแห้งตกแต่หน้าผู้ขาผู้อื่นใหญ่หัวมันเฮ็ดจังซี่ก็เว้า
เอา
ดามเสียมซักว่าเห็นงวยฟาดกะงอนเปาะ
เออ
เออตันตกทั่วกันละมันจังได้เฮ็ดนำกันเนาะ
โอ้มันคือว่าจังซั่น
เพิ่นวันแต่แหกโขกกะงอนเพิ่นตีคนปากบ่ขอบ
เออแมนแมนแมน
ขึ้นบางทีแล้วเอาง้อไปล่ามไว้ใต้ห่มบกกะย่างไปจมให้เทวดา
เป็นบ้าตีนี่
ว่าเทวดาบ่สร้าง
บ่สร้างแค่ไหน
บุกต้นบกต้นใหญ่โพดหมากทอโป้มือมันบ่เกิงกันมันบักต้นเขี้ยซ้ำนี่ก้อยหมากซ้ำคุบเขานี่บ่นะขี้ไล่ปนมาเลี้ยงงัวบักสู้ที่เป็นดอกเทวดาพะนะ
บัว
ไปเถียงเป็นเทวดา
นอ
บักบกกะล้นเตะกะงอนป้อเอาซะเออตันเทวดาสร้างอยู่ดอกเฮ็ดถึกแล้วล่ะตันถ้านี่บักบกหน่วยใหญ่สมักต้นบักสู้ตายย้อนหน่วยนี่คักๆ
มาสร้างยานตายแถวแถวนอสู้เอ้ย
สู้หยาบสู้มึน
โอ้ มันจมเป็นไปได้ก็จ้านตายอยู่เลยไว้เนาะ
เออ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 
อืม
เห็นคนจมมาเป็นแต่ข่อยเห็นมานี่ไอ้แต่พอเฒ่าเอาจ้อยว่ะ
โอ้ย
อืม
มาตั้งไปดีก็ดอกก็เดียวปะเนี่ย
โอ้ยดีจ้ะพี่
หุยหลกผมงอกให้ลูกเขยเสืออยู่เลยเดี๋ยวนี้
ว้ายพ่อเฒ่าก็ลูกเขยเนี่ย
นั่ง เออ
โอ้ลกของใหม่กันปัน
ถือกัน
โอ้ย
เซี่ยวกันบาดเนี่ย
เฒ่าปอบเอ้ยมันบนพอเฒ่าเล่า
แน่ไปสัน
อ้ายใหญ่เล่าตัวนั้น
พี่ชายข่อยตัวไอ้เสียงเติม
โอ้ย
ที่ เพราะเขาว่าต้องมาสิลึงกันแท้เขาว่า เอาเจ้าได้เมียคนบ้านไหนสันเอา
เอาสิได้เมียทางไหน
ฮะ
อันไหนเมียสิมาอยู่น้ำอายสิเนาะ
โอ้แมนแมนแมน
โอ้ข่อยก็หลงโหลหลงโหลดเนาะ
โอ้ยเถ่าตาตีบเถ่ามากสิหลงหน้าหลงหลังตัว
เฮ้ยเจ้าก็บวชโดนโพดไว้ล่ะ
โดนมาได้พี่
ยี่สิบพรรษาบุญ
โอ้ บวชเป็นจานตัวสนะ
เป็นเสี่ยง
ห่วย บ่ยัดผ้าที่เดียวนี่
บัว
เป็นเน้นเท่า
เออศีลพระมันหลายโพดพะนะเอาศีลเน้นนะพะนะ
อืม
ดื้อดื้อ
เศร้าเบาใช่เศร้าเบา
ดื้อปานไหน
ตั้งแต่คือตอนที่แกเขาแขนก้นรถอ่อนตอนอ่อนตอนเนี่ย
วาย
ยุคนั้นดื้อเกินเน้นจอยไปบ่มี โอ้ยเขาขอไก่ผู้ใดขั้นบ่ได้อุ้มมันสมัติหนีฮะเนี่ย
อืมเฮ็ดจังไดล่ะ
ลักเป็ดลักไก่คนมดเท่านั้นกลางค่ำกลางคืนเนี่ยโอ้ยเอาเอากระสอบไปต้มไว้ปอกประตูเขานะ
คนรักแนวใดเลย เออ
เออ
เอาการหุ้งไปเป่าทั้งผุน
เออ
เป่าแก่พอไก่มันก็แตกวุ่นหมดที่ละเป็ดตะไก่อ่ะ
เออมันตื่นเหรอ
อืม
เขาในสอบตุ้มดีๆแบบ พุ่นไปนั่งขายอยู่ตลาดห่มผ้าเหลืองอ้อยๆอยู่พุ่น
อืมแกมราคาอยู่พุ่น
ลง หูลงทงลงท่าถอดกินม่านเขาบาดนีลักยามไส้คนบาดนีไส้ผู้ใดประมาณเหยียบเปเปฝ่าลงกลางป้าเขาพุ่น
โอ้มาเป็นตะบาปแท้ฮะนี่
จนขี้กากว่ามีหมองสีเกิด
ว้าย
แต่แรงงับบ่ลงอยู่จังเสียมันฟ้องเขา
เฮ้ยเศร้าตายมาแน่ ท่านได้ว่าพื้นคนมาสั่นเป็นทางคิงนิ่งปานหนู
เออ
คนหน่อยคนหลายเจ้าก็เบิ่งในอายข้อยก็อยากอายเป็นตัว พี่เอ้ยเจ้าว่าเป็นจังได
คันคันนี่เนาะ
เออโว้ย เขาบ่ได้เว้าเรื่องขี้กากข่อยจักเม็ดเลยว่าหั่นน่ะ บ่น้ำหัวยางมันดอกคนป่าบ่กรอบนี่เว้าบ่เศร้าจักเที่ยผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
อันพี่เลี้ยงเป็ดพันหนึ่งแม่ล่ะ ว่าสิพากันขายไข่คักๆไงขึ้นมามันก็บ่พากันไข่
มันคือบ่ใครพี่
มีแต่เป็ดผู้
ห่วยผู้ใดว่าเป็ดผูใครให้เนี่ย
โอ้ย นึกว่าไปซื้อเป็ดแม่เว้ย
เออ
ถือต้มตัวไอ้
ถามคนตะกอนผู้กระเจ้าหามาก็ถามเพิ่นตะกอน
ถามอยู่มันมีเป็ดแม่บ่ล่ะล่ะอ้าวพ่อใหญ่คันที่ซื้อก็ซื้อรถเป็ดแม่หมดน่ะจ่ายเงินกันเลย
เขาก็ยังบอกอยู่ยังไปจ่ายเงินอยู่
เขาบอกอยู่ไส
เขาก็ยังว่าเป็ดแม่หมดเพราะไงเขาก็ยัง
กันนั่นตัวล่ะ
มันเหลือแต่เป็ดผูที่เขาเอานั่น
ฮะ